อย่างอื่นนะครับ ถือว่าเห็นชอบกรรมาธิการวิสามัญยี่สิบห้าท่านนะครับ เป็นสัดส่วนของคณะรัฐมนตรี ห้าคนนะครับ เป็นสัดส่วนของกรรมาธิการแต่ละพรรคการเมืองยี่สิบคน พรรคเพื่อไทยหกคนพรรคพลังประชารัฐห้าคนพรรคภูมิใจไทยสามคนพรรคก้าวไกลสองคนพรรคประชาธิปัตย์สองคนพรรคชาติไทยพัฒนาหนึ่งคนพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งคน ขอเชิญ สัดส่วนของคณะรัฐมนตรีก่อนครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ขอเสนอรายชื่อ กรรมาธิการวิสามัญ ร่างพระราชบัญญัติการเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติ ท้องถิ่นพศ ในนามของคณะรัฐมนตรีจำนวนห้าท่าน หนึ่ง นายนิพนธ์บุญญามณี สอง นายสันติธรยิ้มละไม สาม นางชื่นสุมนนิวาสวงศ์ สี่ นายวัชรพล โตมรศักดิ์ และห้านายชินวรณ์ บุณยเกียรติครับ
ครับของคณะรัฐมนตรีห้าท่านนะครับต่อไปสัดส่วนของพรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยหกคนครับเชิญนะครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่น ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวนหกท่านดังนี้ค่ะหนึ่งนายประเสริฐบุญเรืองสองนายพัฒนาสัพพโส สามนายสุชาติภิญโญ สี่นายวิกรมเตชะธีรวัฒน์ห้านายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือหกนายทวีศักดิ์อัคนะอนัตคพันธ์ค่ะขอขอผู้รับรองค่ะ
ขอผู้รับรองครับผู้รับรองถูกต้องครับ ต่อไปพรรคพลังประชารัฐ ห้าคนเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันการกนิษฐ์แห้วสันตติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบการเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่นในสัดส่วน พรรคพลังประชารัฐห้าท่านหนึ่งนายสมศักดิ์คุณเงินสองนางทัศนาพรเกตเมธีการุณ สามนายวันชัยปริญญาสิริสี่นายสมบัติอำนาคะห้านายสรชาติวิชยสุวรรณพรมขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องครับ ต่อไปพรรคภูมิใจไทยสามคนครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมนายอับดุลบาซิมอาบู สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดปัตตานีพรรคภูมิใจไทย ขอเสนอชื่อคณะกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยจำนวนสามท่าน หนึ่ง สสฉลอง เทิดวีระวงศ์ สอง สสกิติชัยเรืองสวัสดิ์ สาม นายชายุทธจิรพันธ์วานิช ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคก้าวไกลสองคนครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมนายทศพรทองสิริผู้แทนราษฎรของชาวราชบุรณะทุ่งครุกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการเข้าชื่อเสนอข้อบัญญัติท้องถิ่นพศจุดๆในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลสองท่านครับ หนึ่งวรภพวิริยะโรจน์ สองบันแก้วฉ่ำขอผู้รับรองครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคประชาธิปัตย์สองคนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายวิวัฒน์นินวัชรมณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองจังหวัดสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จำนวนสองท่านดังนี้ครับหนึ่งนายอิสระสมชัยสองนายวิรัตวิริยพงศ์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคชาติไทยพัฒนาหนึ่งคนครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมเสมอการเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีจากพรรคชาติไทยพัฒนาในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายปองพลสะสมทรัพย์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับช่วยรับครับผู้รับรองถูกต้องครับต่อไปพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งคนนะ
ขอบคุณครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัตวรศรินทร์พรรคเสรีรวมไทยครับขอเสนอรายชื่อคณะกรรมคณะกรรมการ ในสัดส่วนของพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งท่านขอเสนอนางสาวเกษสิริเรืองกาญจนเศรษฐ์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับ เชิญเลขาธิการ